สวัสดีครับ สวัสดีกับเช้าวันที่ฝนตกลงมาปล่อยๆนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ นี่ครับประมาณหกโมงฝนตกลงมาปล่อยๆนะฮะเช้านี้นะฮะตกไม่แรงฮะตกปล่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมก็จะพาไปดูวิถีชีวิต ของคนในหมู่บ้านเหมือนเช่นเคยนะครับ นี่ฮะเช้านี้ก็มีฝนตกนะฮะนี่นี่เป็นสภาพ ท้องฟ้าวันนี้นะครับนี่ฮะ มีเมฆครึ้มนะฮะบางๆฮะแต่ว่ามีฝนตกมาแล้วนะครับ นี่ฮะ
ขายจ้าขายขาย
นี่ครับก็มาเจอน้องส้มเหมือนเดิมเช้านี้ฝนตกปล่อยๆสวัสดีค่ะน้องส้ม
สวัสดีค่ะลูกค้าทุกคน
เออนี่ครับวันนี้มีอะไรนำเสนอคะ
วันนี้คุณเขมชาติมาช้านะคะปลาช่อนทอดหมดไปแล้วค่ะ
โอ้โห อ้าวหมดแล้วเหรอ
ปลาช่อนทอดตัวอย่างใหญ่ไหนแม่ขอยืม
ไหนไหนยืม
ที่ลูกค้าเขาสั่ง
ตัวอย่างหน่อยสิ
มีใหญ่กว่านี้อีกนะคะมันหมดไปแล้ว
ปาด ปาดปาดนี่นะขนาดมา
นี่จ้ะ ปลาช่อนแดดเดียวมาจากจังหวัดอ่างทองค่ะ
นี่ฮะมาช้านี่มาช้าแค
กรอบอร่อยอ่ร่อย
สิบนาทีนะฮะหมดไปแล้วนะฮะ
หมดไปแล้วค่ะสามสิบตัวค่ะ
โอ้โห
จัดไปค่ะ
ในพริบตาแล้ววันนี้นำเสนอคือ
แกงเปิดหน่อไม้จ้า
โอ้โหหม้อใหญ่ๆยั่วๆนะฮะนี่
ใส่ฟักทอง
นี่ฮะ
ใส่เห็ดเข็มเห็ดหูหนู
โอ้โห
เห็ดนางฟ้า
อันนี้นะฮะหน่อไม
นี่แซ่บ้ๆหน่อไม้สด
นะครับแล้วก็มี
แล้วก็มีทอดมันจ้า
ทอดมันโอ้โหชิ้นใหญ่ๆยั่วๆนะฮะอร่อยมากนะครับนี่
ทอดมันแห้งๆเผ็ดๆแซ่บๆเลยค่ะ
แอดมินการันตีนะฮะอันนี้
อ่า แล้วก็ผัดพริกแกงไก่
ผัดพริกแกงไก่นะฮะ
ไก่ผัดพริกแกงใส่ถั่วจ้า
โอ้โห นี่นะครับแล้วก็อันนี้ก็
หอมๆยั่วๆเลยค่ะ บะหมี่แห้งหมูแดง
บะหมี่นะฮะทำเองเฮ็ดเองนะฮะน้องส้ม
แม่จำของร้านเรานะคะ
ครับนี่ฮะบะหมี่แห้งอร่อยมากนะครับนี่ฮะ
แห้งๆแล้วก็ขนมหวานเป็นตะโก้นะคะ
แล้วก็ ขนมหวานนะครับ วันนี้มีตะโก้
ตะโก้เผือก
อือหือ
โรตีกรอบค่ะ
โร ตีกรอบ
เอแคร์
เอแค
ขนมชั้นนุ่มนวลแบบหอมละมุนเลยค่ะ
โอ้โห โอ้โหนี่ฮะรีบมานะฮะ
นี่ confirm อร่อยจริง
เอฟ ซีฮะ ครับแล้วก็
แล้วก็เปี๊ยะสูตรโบราณนะคะ
ครับผม
เปี๊ยะอบควันเทียนหอมหอม
หอมหอมแล้วก็นี่
ขนมต้มจ้า
ขนมต้มอร่อยอร่อยเหลือเท่านี้เนาะโอ้โหนี่นะฮะ
ต้มทองม้วนใช่
เขมชาติการันตีว่าอร่อยทุกเมนูนะครับของน้องส้ม
แล้วก็อันนี้ขายดีสุดเลยค่ะคือแซนด์วิชน้ำสลัด
โอ้โหแซนด์วิช
ยามเช้ากินกับกาแฟหอม
โอ้โหนี่นะฮะอย่าลืมนะรีบมานะ เอฟ ซี ครับ นี่ผมมาไม่ทันนะฮะเมนูปลาช่อนอ่าทอดนะครับปลาช่อนแดดเดียวทอดนี่หมดไปแล้วนะครับ
ค่ะ ไปแล้วค่ะ
นี่ครับ
วันนี้ฝนลงปล่อยๆ
วันนี้นี่ฮะฝนลงปล่อยๆนะแม่ค้าต้องกางร่มนะครับ การฝนตกอย่างนี้ก็ข้าวจีนี่นะฮะเช้านี้เมนูคุณยายจิตสวัสดีครับคุณยาย
สวัสดีค่ะ
นี่ครับ เมนูอย่างครับมือนี่
เขากี้เหมือนเดิม
โอเค นี่ตามคำเรียกร้องของลูกค้านะฮะนี่ฮะ
เขากี้ก้อนละห้าบาทเด้อค่ะเด้อ
เออเข้ากับบรรยากาศฝนตกนี่หาทานที่ไหนไม่ค่อยได้นะฮะนี่มีร้านยายจิตร้านเดียวนะฮะ
เมื่อค่ะ
นี่ฮะ
เพราะว่าเห็นใจลูกค้าก็เลยก้อนละห้าบาทตลอดกาลเลัยค่ะ
คร บนี่นี่นะฮะคุณยาย นี่ฮะคุณยายก็เอานี่มูลข้าวอยู่ฮะนี่ฮะ
เนี่ย นวดเขาให้มันนุ่ม
นี่ฮะ นี่วิธีการทำนะฮะบางทีก็ นี่ฮะ
อยากให้มันแซ่บ
มาช้าก็หมดนะฮะ มาช้าหมดแน่นอนนะฮะนี่ฮะ นี่ข้าวจี่คุณยายจิตนะครับนี่ฮะคุณยายฝากร้านหน่อย
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์
เขมชาติ ชาแนลเนาะ นี่นะคุณยายแล้วก็มาเป็นลูกค้าของคุณยายจิตนะครับนี่ครับนี่ครับ
ค่ะ
ข้าวจี่หมดไปหลายชุดแล้วนี่นี่กำลังเอาขึ้นเตาใหม่นะครับ นี่นะครับลูกค้ารีบมานะครับพิ พิกัดซอยเดิมนะครับนิมิตใหม่ซอยเก้านะฮะ นี่ นี่นะฮะก็วันนี้ยังไม่เห็นแสงอาทิตย์เลยนะครับสงสัยจะไม่ได้เห็นนะฮะเช้านี้เพราะว่าเมฆมากนะฮะฝนตกนะครับ นี่ฮะคงจะไม่ได้เห็นนะครับวันนี้ครับนี่ฮะ ดูท้องฟ้านะฮะเมฆครึ้มนะฮะวันนี้ฮะ โอ้โห นะครับ เอฟ ซี รีบตื่นกันแล้วก็รีบไปทำงานกันนะครับ อ่าตื่นสายรถติดนะครับ นี่ฮะฝนตกปล่อยๆนะฮะวันนี้ครับบรรยากาศก็อืมหลายๆคนก็ อาจจะยังไม่ตื่นนะฮะหลายคนก็ตื่นไปทำงานกันตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผม นี่ครับเช้านี้ก็ มัน เป็นเช้าที่ สดชื่นแจ่มใสนะเนื่องจากมีฝน ลงมาปล่อยๆนะครับนี่ฮะ แต่ไม่ได้ตกแรงนะครับ นี่บรรยากาศก็ นี่เป็น สนาม ของหมู่บ้านนะครับสนามเด็กเล่นหรือสถานที่ออกกำลังกายของหมู่บ้านนะครับ นี่ฮะ บรรยากาศเช้าๆก็ได้ได้ยินเสียงนกร้องอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ฮะ นี่ครับเป็นวิถีชีวิตแบบ บ้านๆเช้าๆนะครับ นี่นะครับ ก็มีผู้คนมาออกกำลังกาย อันนี้ก็จะเป็น นี่ฮะ ต้นดอกคูณนะ นี่ ดอกคูณนี้ตรงนี้ออกดอกแล้วนะครับ นี่ ปกติดอกคูณนี้ก็จะออกช่วง กุมภาเมนาเมษานะฮะ แต่ว่าตอนนี้ นี่รู้สึกว่าจะออกตลอดแล้วนะครับ นี่ฮะ แต่ถ้าเป็นช่วงมีนาเมษาเมษาสงกรานต์เนี่ยโหเหลืองอลามเต็มต้นนะครับ นี่ฮะ ต้นดอกคูณต้นนี้นะครับ สวยงามนะครับ เป็นต้นที่สวยงามนะครับ นี่ฮะ ดอกไม้ที่สวยงาม นี่ฮะ นี่ครับ เป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆนะฮะ ครับผมตรงนี้ก็จะเป็น พระพรหม นะฮะ นี่ฮะ ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือนะฮะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ฮะ นี่ครับ แล้วก็รอบๆฐานของไอ้นี่นะฮะ พระพรหมก็จะมีการปลูกดอกมะลินะฮะ นี่ฮะ ต้นมะลินะฮะ หอมสดชื่นนะฮะ นี่ฮะ มะลินะฮะ นี่ฮะ สวยงามนะครับ นี่ฮะ ปลูกไว้รอบๆฐานของ พระพรหมนะฮะ นี่ฮะ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่ฮะ ต้นมะลินะครับ ครับผมสำหรับผมก็นี่ฮะมาเดิน แล้วก็ มา กราบไหว้พระพรหมที่ หมู่บ้านนะครับของหมู่บ้านนะครับ ครับผมสำหรับเช้านี้เขมชาติ ชาแนลนะครับเป็น เช้าที่ ตื่นขึ้นมาแล้วสดชื่นนะครับ เนื่องจากมี ฝนตกปล่อยๆนะฮะแล้วก็เป็นวันที่ดีเลยนะครับ ตื่นมาอากาศไม่ร้อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจช่องเล็กๆของเขมชาติ ชาแนลนะครับสำหรับเช้านี้ขอตัวไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ